สงครามเก้าทัพ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ได้สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นเป็นพระนครหลวงใหม่ ก็ได้มีการทำศึกอยู่หลายครั้ง แต่ครั้งสำคัญที่สุดที่เรียกว่าศึกเก้าทัพ เกิดขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด หลังจากที่พระองค์ได้สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นพระนครหลวงใหม่ได้สามปี
เหล่าขุนพลและเหล่าทหารกล้าของข้าเอ๋ย บัดนี้เราได้ทำสงครามขยายแผ่นดินยึดเมืองรอบข้างเอาไว้ได้หลายเมืองแล้ว เมืองต่อไปที่เราจะยึดให้กลับมาเป็นเมืองขึ้นของเรานั้นคือ กรุงรัตนโกสินทร์ที่เพิ่งสถาปนาเมืองขึ้นใหม่ เราจะทุ่มกำลังพลทั้งหมดที่มีอยู่ไปบดขยี้ไอ้พวกชาวสยามให้ย่อยยับไม่มีชิ้นดี เพื่อให้ราชวงศ์อลองพญาของเรานี้ได้ยิ่งใหญ่เมื่อพระเจ้าบุเรงนองผู้ชนะสิบทิศในอดีต
โดยพระเจ้าประดุงผู้เป็นอาของพระเจ้าจิงกูจาได้ขึ้นครองราชย์ใหม่ มีราชธานีว่าอมรปุระ หลังจากได้ปราบปรามเมืองอื่นๆไว้ได้โดยเรียบร้อยแล้ว ก็คิดกำเริบหมายปราบปรามเมืองไทยให้เป็นเมืองขึ้นอีกต่อไป จึงได้กรีธาทัพเป็นเก้าทัพด้วยกำลังพล หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คน โดยแบ่งออกเป็นเก้าทัพเข้าตีกรุงรัตนโกสินทร์เมืองหลวงของไทยห้าทัพเข้าตีทางภาคเหนือสองทัพเข้าตีทางภาคใต้สองทัพมีพระเจ้าประดุงเป็นทัพหลวง ทั้งเก้าทัพเข้าบรรจบกันยังกรุงรัตนโกสินทร์
มีข่าวด่วนพระพุทธเจ้าข้า มีข่าวด่วนพระพุทธเจ้าข้า มีข่าวด่วนพระพุทธเจ้าข้า
มีข่าวด่วนอะไรหรือเจ้าจงรีบว่ามา
พระเจ้าประดุงกษัตริย์ของพม่าได้กรีธาทัพด้วยกำลังพลเรือนแสนหมายเพื่อจะตีเอากรุงรัตนโกสินทร์พระพุทธเจ้าค่ะ
เรื่องนี้ข้าต้องนำความไปกราบทูลให้ท่านพ่ออยู่หัวทราบโดยเร็ว เจ้าจงรีบนำข่าวนี้ไปประกาศทั่วเมืองให้ผู้คนได้ทราบเสีย ขอเดชะพระอาญามิพ้นเกล้า กองทัพที่พระเจ้าประดุงยกทัพมาในครั้งนี้ยิ่งใหญ่กว่าทุกทัพที่เคยยกเข้ามาตีสยามประเทศของเราขอพระองค์ทรงพิจารณาและจัดทัพออกรับศึกนี้ด้วยพะยะค่ะ
ด้วยรูปการเป็นแบบนี้เราคงหลีกเลี่ยงศึกครั้งนี้มิได้เสียแล้วดังนั้นพวกเราชาวสยามทุกคนทุกหมู่เหล่าจงมารวมกันรับศึกเก้าทัพนี้เถิด
กำลังพลน้อยกว่าแต่จะต่อสู้เอาชนะพม่าฝ่ายกำลังพลมากกว่าให้จงได้โดยยุทธวิธีอันชาญฉลาดของพระองค์คือ หนึ่ง ให้จัดทัพออกไปต่อสู้กันนอกเมืองหลวงผิดไปกับการรบครั้งก่อนๆที่ผ่านมา สอง ให้ดักสกัดรบกับพม่าที่จุดสำคัญสำคัญของภูมิประเทศ เช่น ตามช่องเขาหรือตามข้ามแม่น้ำลำคลอง สาม ให้พยายามตัดกำลังเสบียงอาหารและยุทโธปกรณ์ที่จะผ่านเข้ามาเป็นสำคัญให้มากที่สุดที่จะมากได้ โดยแบ่งออกเป็นสี่ทัพ
กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถตอนนี้เรามีกำลังทหารอยู่ในบัญชีเท่าไหร่
เวลานี้เรามีทหารอยู่ในบัญชี ห้าหมื่น คนพระเจ้าค่ะแต่ถ้าหากทรงให้เกณฑ์เพิ่มคงได้ประมาณ หกหมื่น คน
มิได้ต้องเกณฑ์ให้ได้ เจ็ดหมื่น คนขึ้นไป
พระเจ้าค่ะ
กองทัพที่หนึ่งให้กรมพระราชวังหลังกรมหลวงอนุรักษ์เทเวศพระราชนัดดาเป็นจอมพลถือพล หนึ่งหมื่นห้าพัน คนไปตั้งรับชั่วคราวไม่ให้ข้าศึกรุกล้ำเข้ามาที่เมืองนครสวรรค์ กองทัพที่สองให้กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถพระอนุชาธิราชเป็นจอมพลถือพล สามหมื่น คนไปตั้งรับที่ลาดย่าเชิงเขาบรรทัดแขวงเมืองกาญจนบุรีเพราะเป็นที่กันดารจะส่งเสบียงอาหารลำบากมีป่าไม้อุดมสมบูรณ์สามารถทำกระสุนปืนด้วยไม้ยิงข้าศึกได้กองทัพที่สามให้เจ้าพระยาธรรมากับพระยายมราชเป็นแม่ทัพถือพล ห้าพัน คนไปตั้งรับที่ราชบุรีเพื่อรักษาทางลำเลียงเสบียงอาหารและยุทโธปกรณ์ของกองทัพที่สองและดักโจมตีพม่าที่มาจากทวายและทางภาคใต้จนสามารถเอาชัยชนะพม่าได้เช่นกันกองทัพที่สี่คือกองทัพหลวงของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชตั้งรับอยู่ที่กรุงรัตนโกสินทร์ถือพล สองหมื่น คนเพื่อป้องกันพระนครและเป็นกองหนุนถ้าหากมีศึกหนักทางไหนจะยกพลไปช่วยทางนั้นกองทัพพระเจ้าประดุงยกพลโดยมีเหงียนวุนแมงยีมหาทินชองเป็นแม่ทัพถือพล หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนตั้งทัพอยู่ที่เมืองมอตมะเป็นทัพหน้ายกมาตีกรุงรัตนโกสินทร์ยกพลเข้ามาผ่านทางพระเจดีย์สามองค์เข้าเขตเมืองหน้าด่านแขวงเมืองกาญจนบุรีตีค่ายน้อยใหญ่จนมาถึงทุ่งลาดย่า
เหล่าทหารกล้าแห่งสยามข้ากรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถมาช่วยแล้วทุกคนจงบุกสู้อย่าได้ถอยเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยผืนนี้ไว้ให้ลูกหลานเราทุกคนจงสู้ สู้ข้ามัน บัดนี้ทัพข้าศึกได้ถอยไปตั้งค่ายอยู่ที่ช่องเขาสะเดาด้านล่างแล้ว ดังนั้นยุทธภูมิทุ่งราชหญ้านี้เราจงรักษาฐานที่มั่นนี้ไว้ให้ดีและเราจะตัดเสบียงของกองทัพมันเมื่อไหร่ที่เสบียงพวกมันหมดเราจะยกพลทั้งหมดเข้าตีมันให้แตกพ่ายแล้วออกไปจากแผ่นดินสยามของเราในที่เดียว กลศึกของกรมพระราชวังบวรมหาสุรสีหนาถช่างไร้กาจนักแต่เรามีทางแก้กลศึกนี้เมียนบุญแมงยี
พระเจ้าค่ะ
ข้าจะให้เจ้านำทหารช่างไปสร้างหอให้สูงๆเทียบค่ายของศัตรูและเอาปืนใหญ่ที่เรามียิงระดมใส่ค่ายกรมพระราชวังบวรมหาสุรสีหนาถให้หนักแล้วจากนั้นก็นำกองทัพทหารหารทั้งหมดบุกเข้าไปตีค่ายของกรมพระราชวังบวรตัดหัวทหารในค่ายสยามนั้นให้หมดเท่านี้เราก็ชนะแล้ว
ยิงจงยิงเข้าไปทำให้พวกสยามได้ตายกันไปหมด <laughs>
ในเมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้เราก็ต้องสู้แบบลืมตายถวายชีวิตให้กับแผ่นดินแล้วเราทหารหาญของข้าพวกเจ้าต้องรีบนำปืนใหญ่ออกไปนอกค่ายเอาไปไว้ใกล้ๆกับค่ายของข้าศึกให้ระยะการยิงของปืนใหญ่สามารถยิงปืนใหญ่ของข้าศึกได้พอดีเราจะทำการเอาไม้มาทำเป็นกระสุนปืนใหญ่เพราะพื้นที่แถวนี้อุดมสมบูรณ์นัก
ถ้าทำการแบบนี้ก็เท่ากับฆ่าตัวตายนะพระเจ้าค่ะ
ถ้าใครกลัวตายก็จงอยู่แต่ในค่ายนี้เราจะออกไปรบกับพวกพม่าเอง
พวกเราไม่กลัวตาย ไป ไปตายให้เป็นเกียรติแก่แผ่นดินไทย ที่พวกเรารักกันเถอะ
เมื่อฝ่ายของกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถได้ทำการตีค่ายและหอคอยปืนใหญ่ของเมียนวุ่นแมงยีแตกพ่ายไปก็ทำให้กำลังใจทหารเพิ่มมากขึ้น
เพราะการวางแผนที่ยอดเยี่ยมของพระเชษฐาเราจึงทำให้เราได้รับชัยชนะในครั้งนี้
พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงเป็นห่วงพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถที่ทุ่งลาดหญ้าจึงทรงยกทัพหลวงจากพระนครไปช่วย
ขอให้พระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถและเหล่าทหารกล้าแห่งสยามประเทศจงมีชัยแก่ศัตรู
เมื่อทหารพม่าเห็นก็ไม่กล้าออกจากค่ายมาบุกเมื่อกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถเห็นสถานการณ์เป็นแบบนี้จึงทำตามแผนที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกได้ทำการวางแผนไว้โดยส่งพระองค์เจ้าขุนเนนแต่งเป็นกองโจรดักปล้นเสบียงฝ่ายพม่า ด้วยกำลังพลน้อยกว่ากลับทำให้ข้าศึกที่มีกำลังพลมากกว่าเสียขวัญรวมตัวไม่ติด ตั้งตัวไม่ทัน ทำให้พระเจ้าประดุงต้องออกคำสั่งถอนทัพกลับไป
สงครามเก้าทัพในครั้งนี้ที่เราชนะได้ เพราะความสามัคคีและรักบ้านเมืองของเราทุกคน แผ่นดินไทยต้องเป็นของคนไทย อย่าให้ใครมาเอาแผ่นดินเราไป เราจงร่วมใจสามัคคีกันปกป้องแผ่นดินเกิดของเรา ไว้ให้ลูกหลานชาวไทยของเราสืบไป